เมื่อสุงหน้่วาจัมพ์คมสลอยได้ราาทุกแสนปลายมือปกเสือถึงลาวันีสาวสองหนึ่งปีพีคสสองแห่งสาวสองค่ะเมื่อได้ตัวนักกันแดงของ YouTube เป็นปอกันสองมว่า f อฟซกูก็เดืบันแฮงรายกันเมื่อได้งาลนนาซิกปังตึกสีป่ออาสีของเสียวคิดใจอ้อมเปผู้เียนความมึงวัน่ากูก็ได้ได้ยินข่าวกันเยอะ quê hậu cả mà tôi khó thi niệm hoàn tàng bám loại tài liệu nở sai luôn mờ này thì đây bà trang này ăn dư nở sai luôn hiện này có để bên mỏng nụ hiểu hoàn hay oán hết giờ có tiệm post tắt tổ video lạc vào loại tài liệu xin còn đẹp. เจอเนี่ยปีน้าหูปัน,ปนแ็ง้วยปังตึกเหนือสายลุ่ไดเตียบปังตึกนาซึกเนจาเบียนนินเดเย็นสีส่สิไปมีอีเตดไปมีเสียงก้องเสียงมาเตียบกี่ละเอออามีผาอะไก็ไม่ได้เป็นปังตึกเหนือสายลุ่การนั่งไยปอเอาขามาไป ปีน้องไกลเน่บางตึ่งตี้ก็รีบางตึ่งเหนือสายลมก็ยากอ้อนกันทุกเตอร์เสดกูน่ะบางเจอเอแนี่ลาบะหลูเลยหางแห้งรอดเออหลูเลยหางแหยนกล้าเออหลูเลยมีของกินของเยีาเออหลูเลยจ่อยกันเออเจอใน่ก็ตุ่งตินกันหาวแห้งเอาไว้ป่อข้ากับสิษกับสานเยากกับู่หลงเหนือสันลอยได้เลียงเจอแน ผู้ใหญ่กวนหลวงเขาเอา่ำไรตังหนึ่งอีสังอ่ำไรใจตังอีสัมย่าก็อำหันน้นมีหล่กสุขสัมหลอะไยจริงปีดน้หอุปนิเพต่ไหมางกา็กววาดลัอีสุอีสักเลียบยาเลียบขันจะเรียบอไรไปาน่ยเอเลียบ,ยบไะไรซ่องหนเอ้เ,เ,อเ,อเปลี่ยนออกแจ้งใตไต,ตเอาคาดปามตึงเหมือนสายรุมันกอ่อปลายปามตึงเตี้มันก่อปลายพด้วมาปูตายนมันสมบรพิจัย กอบไหนภายออนเป็นไป้ายได้เข้าใจนะความด่าเสียภายออนเป็นตึกภายออนผูเสียได้เฮียนสิกตับผู้เขียนเนี่ยบอกแค่นีกอบไหนไตอันว่าอะไอ่ะดิบอกว่าหมายมันวาสิหุลเอนเนี่ยปี่ดอเขาบอกแล้วห้องกุยละเออในปีนี้กมก็มั้งก่อเนี่ยมันสั่งเปลี่ยนไปหมดแล้วเสียไปเมืองละอ้อนผู้เป็้ไปได้แยกนะลาการของภาพยนตรผู้การของภาพยนตรจะลองเตะได้ก็วัยน,น่ะ แล้วเมื่อนักผู้เขียววันให้เขาวันเมื่อไรก็ลาบว่าปัางตึ๊กรวยใจเลี้ยงอะตึ๊กกี่ล้านยใจเลี้ยงสิ่งของเดี๋ยวกี่ล้านรวยกบวันรอยกบมึงรอยสันจูรอยใจเลี้ยงเนี่นบนยบว่ได้เดี๋ยวกันเออมันมีมัน,มนเตีย๋ยมันแคงมันจังไลน์เป็นปังตึ๊กเหนือออนไลน์หรือเฟซบุ๊กจ่ายกว่าจะได้ อันีิน้องว่าเขากว่ากว่ามากาเสดแถมแพงซึ้อเมื่อวันต้กงลยเขาก็อยู่ไหวยอดจะว่าเขาอยู่ไหวกุยกัแถมแพงก็บอกว่ามีหนึ่งมาสองมีสองมาสามให้มันนําขึ้นมากอันนี้ว่าแถมแพงซึ้อจื้อนึงก่อนไหนเมื่หนาซิ้ปานพิกว้าของมันเท่าแยงไหม bạn tức này không phải chạy đẹp bọt tràn Lại like này, điều này sẽ đẹp vào Hàng hẹn sau bạc vậy biến trả bảo chức này Tôi là, khả hẳn mà có thể xuống mà đi xuyên bãi bước ở vào ảo nhau này thì tích lối tới liên tình còn xíu tay ở Mình đậm dòi hẳn thời gian là mắt đẹp là lẹp tốt, là ปวันละมันกระตุ้มได้ละสมาธิมันก็นิ่น่ะเมื่อไรเมื่อ้รเอ่อในพฤติกรรมสิ่งมีก่อนนั่นเมื่อไรหมักนั่นหลังเนี่ยตั้งแต่ว่ากันเียนกันเลยเพราะว่าฮักโถปู่ตายมกันัล้วพอเอาปีเอาน้องเอาอุ้งสบายแด้เจ้าอันทักทานอันเป็นสิ่งอันเกียร์ขี่ให้กลางวันมึงอันเฮ็ดอ่จจะจึงได้เี่ามุ่งกุ้งเฮ้ยขี่เมื่อไรเมื่อไรเนี่ยจะได้เกียร์ขี่ให้กลางวันมึงเพียน เออแน่ไม่เปลี่ยนไปไหนฮะปีหน้าจะคือ,อรเรื่องเนลอยไตอันว่าไนออนโอเซโตสู้ออนโคเซเล่ลกเขีย,น,ยน,น,เน,นเนี่ยนี้เพว่าสุขสัวนี้ตึกกันนเนี่ามาออนกันไปนเนี่ยฮามาโตกันนะมาหักกันนะอ้ออะไรไปวันี้นี่มันเปียคนก่ไหนไตเขาขาดมาก็ระบาเปลี่ยนไตหนึ่งไปเดียวในก็มียอดทำยอดมัก็ไปมเหมือนกัน,น,นเอเอ น้ำมันทนกอ็ไปลแล้อยู่ดีรายการพกเสื้อด้ามาลงดับกีดอ,อกรันแทงปอกกันสองว่าปัางตึ๊ลดลอยแต่เลี้ยงฮะสันจู้ฮะก่อเมืองก่อวันจา่า,จนาก่อเส้นอะไปมีไปแจกที่ไรเยอะก็อําเรียกเป็นกว่าตายยื้อกันอันก็หันหออน้าไลฟ์เฟซบุ๊กเส้นออย่าปีหยุดนะเผืเอ็ดก็อะไเผืเตรียมก็อะไมันเป็นปังตึ๊ดเนือ้อสายรุ่มอะไร สายลมนี่มันเตื่อนมันถึงตายนะไปมันจะเป็นอาเจียนคนกูตายเสดเอาปอบนี่ออกไปงั้นดันเว้เอกอกลบไหนแดงมีเข่ามันไวนปอบไปมือว่าเปืนน้นดอกนกจอบมินไปดั้งผงเหลือสีเขียดคำุงูซ้ำหลอมตัวนี่ฮะี่ีไปไะหาไล่ตัอสุ่รบวันเกิดมืึอนอนไหนหรอ มาทําในมาโตตางแล้วและทางเม็ดของกินได้ซึ่งนั้นได้ซึ่งไหนอ่ะเออตวัยกันกําแถมปั่นแฮงอยู่ในให้เดียทํามามือละไว้แก่อยากไปตวัยอีสุอีสับหน้าหูได้อีกทุกเจอสิเนี่ยคาไล่ปายนี่นะผมเพิ่นฮ้องว่าไอเคียงเอเองก็แม่นๆตรงดับพี่น้องมันแฮงว่า ปเิหิมในจับเลียนินกัดเยียนปีน้องว่างปีน้องใจอำไรเป็นเขียนอำไรตึกก็นั้นเสียงบอกไปแตกมือเนี่ยสุดท้ายเอาขามาไปข่าวเล่าข้อที่สองตับป้องจุ บางก็บ่ฮ้องว่าตับปองสิกวยกูก็ได้ฮู้กันดีว่าเป็นภาคหลายๆอันบ่เป็นตะปี้เกี่ยวเนเอก็ได้มีเขียนอะไรเขาได้มีจุมปั่นผ้าสื่อเขียนว้านให้เขาเจอในอันกว่าอยู่ใต้อาหารคนสิได้หมผู้เขียนตึกดอกพันเตียงลึกเจ้าคือมึงสะดอยเป็นนําหูนําตาอยู่ไว้เมื่อไดเสียไปเมื่อไหร่เข้ามาีย่โตนี เมื่อเราที่ชาวสองหนึ่งดีคลิสสองเห็นชาวเอ็ดจูงดับปองจู่เขามาพักเศร้ย่ไว้ดีหางหน้าปากขี้เนื้ออื่นเมืองใหญ่จีวิงมึงหนองมีอยู่ดีป,นนปักก็อะไรมาพักเศไว้ดับปองจู่ดับปองเจต่เพียวมวยเจ้าคือเมืองสลด์วันเมื่อไ้เขาก็เท้าว่าเท้าไม่อยู่เหมืยยอนเนื้ออื่นเมืองใหญ่ใช่ไหมปีดาวเจ้คือเมืองสไลดเมืองใหญ่ ดีอยู่วงการมืองหนองไร่ค่ะลูกตีไร้ข้าเส้นมือเมือหนองหนึ่งมีเส้นตั้งเส้นหนึ่ไปกับอยู่ภายหอกตัดเอ่อกว่าไหนหมองนกเขียวเยอดกอปีมูลข่มบันเชลเถ้าต้มหนึ่งกว่ามาเขาจะได้อยู่ได้อนาอ้อจ๋าเมียนมาทับโลกซึกมันกำสืเสด็จอ่านเหตุการณ์ใหญ่ตาก้าขายยาเมากำห้าตาเอาจุด แค่จุดปีเสด็ดมาจอกกุ้งุหิงมวยคือเจะกลบาว่านอันน้ว่ากันแค่กันเป็นปีน้องมันแหงไว้วันมันได้เขาตรงหนึ่งไว้โหน้าปาีเอื่องเมืองยายเจียงมึงเนาะเคียงมีหมอกปัาในปุอาศีกองเสียวขึ้น่ได้อันจะว่าอผู้เขาอันจะว่าใครจะเขียนโดเขาเคียงบอกก็ได้ช่นงทีว่าหิดตึกเสดยือขาวๆแหงเนี่ย จะม่ดิขัำได้ฮะเนี่ยพี่ดอข่าวอนกันทุกคด้วยตีหนึ่งกอดดีกองใจก่อนหนกวนมึงอ่อนกันโชกใจกวนมเมืองอ่อนกันโอ้เฮีว่าเขาซ้ำล้ำเขามาปอถึงซ้ำปักเศาอยู่เน้อวันแล้วนาเอากันเอาจ้องเอาเงินเอาเยีเอาปรมีคนมึงจ้าก่อนเสียหนึ่งเสียเห้ที่มันเขาประมาณให้มากกว่า แสงที่ว่าเสือลายไก่ก่อนอาสีของเสียวคือได้เขาตึกเขายิงบ่ไหน막ลั่นขานะบานะซ้ํานี้ตื้อพลาดเตื้อคนเมืองใดเขาหาก็นั่นแหละคนเมืองนี่ใหม่แต่ว่าปู่บิดปังตึกก็มีดอกแฮนสึกสิได้มักอันไหนคนเมืองใครฮะป้อหม่องกันได้ว่าบ่ได้เด้อเตียกเลี้ยงพี่น้องปั่นเฮ็ด อ่าไจ่กองเล้ยมองไมใชกองเล้ยมองป่าอกองเลยกองเยอจะได้ยื um, to to ่นใส่กันนี่เดปู an ่ม <usion>. <An> ันนายาเขาพาได้เมืงยากิย้อนมาวันก็ได้ห้ามเมืองก็ได้เป็นหลเอออันนี้ฮะตีอยู่เก่ากวนหลวงวานวอาสีกองเสือคือจได้นเบืองยาย่วันเหมือนได้ตับปองจู่เหมือนกับับปองเจ้เขามาอยู่ไว้ที่หางนาป้าขี้หนึ่งปากเนื้อเมืองยายจีวิ่งเมึองหนึงอันนี้กมาเปนต่างสารังสบแดงในปีนออันเป็นแ่งวา ในเมืองเบียร์จ hey? ึงคือลาเขาคือดันมนันเองโคเขียวตะปองจู่เขามีอยู่หนึ่งปัตแสงดาสแสง่าอยู่ดังเมืองใหญ่สุดทได้เอาคำได้หลอดที่สายตีหมาวดองปางตุ๊กสีปออังโช่เมือไนลายใส่ปีน่อบันแหง มื่อได้ที่221ปีคริสต์ศั22เมื่อพยายามหาวง30มนุษย์อา4กองเสียวที่ได้ตับสิใดไล่เป็นปางตึกกันดังตับปองจุอันก็ผู้ว่า้นนั้นก็มีจุมห้าวเต้านาทีอย่างนี้แหละ s s d p โคเขียวจุมปังผ้าสือเขียนอันกองลังแบบคนเมืใดไล่เป็นปงตึกกันหิมหอมปเลยเปเป็นปุ่งพันน้ สนวนอ้อยจ้ากว่าเส้สิงกองเตีเ๋ยสิงหมากรุ้งตึก๊กเตียนกันเมื่อไรียกว่าปีกว่าสองกับสองป่าเรื่องไหนป้อคารา,าบาปุงพานน้ำมุนสนวนอ้อยอยู่สาสตร์น้ำสิหิมเสดังกาสีป้อยกอมีจึงได้บ่ขอปอดหนือก็ได้มาอาสีขวางเสีเ้ยวขึ้นได้ เลยเกียรติคตเจ้าเก่าเสียูบซิมไลตัดอันนั้นก็สันร้อยสมสันอาสียแย่เข่าปวดท่านุัวดีปางตึ้ซิมไลแอมจิิเก่าหนึ่งเรากองปอดเอลกีโ่เขียวหนึ่งเราแลโดดายเท่าไรแอะปีสองก็ปางตึกปีสีปอกเพิ่งถึงมาเบอร์ขาวยามสมโมงมือรไก่ มองโกเข time, ียวแล้จะได้ภมกันเชื่อพ้นาสิตึกต่ออาซีองเสียวคือจได้เสียงกองเตียบเสียงหมัหลังมองกันแต่ว่าวปินปอกกัสองคนน้แก่ไหมวยวันสามองได้ไปลยผู้เดียวตาหมองโนเขียวอันเี้เปันการเหยียนสูอันเี้เป็นการผู้เขียนนั่นมาตายทห่อไร่อน ปีดอกโบปัณเท่งาไหายสี่ปกเป็นสิงกองสิงมาเหมนเนไอาสี่ของสี่เอาขึ้นสิไ่ไใดตับสิ่งิใดปักเศ้าอีกไว้ปัดหนีหิมหอ,อามบาริเวนสาวน้ำสิบเซนดานสี่ปอกเกี่ยวมีเอาลเสีพีโค,โคเขียวยาวกาดเจรอเอิย์ข้าวดาวน้ำน้องใจงมัน การขามาเสด็จมางืนหลายหลายปอกละหลายกันเอาหมาก็อกเกียรติเสดยืนเตีนยนใสงป้อขามาด้วยเนี่ยามาได้เป็นน้ามุนสวนอ้อยยากับปู่พานเชื่อนี่สีของเสียวคือจะได้ดเนื่องวอวไว้ย,ออยัปองว่าไหวใจกว้างใจยาวเสดถอนถอยหลังน,นะขหันเจ้าคือมือเหนียวติดโต bên số ba hầu hạ bị nổ đầy sao à chỉ còn gì cũng tết thoái lúc này thì này này mưa tan cả cả nó nằm dầu cả dùng cây em trăm xe đè ao bạc lông cưng bạc tình đạt do thằng là do đồ u khấu áo cá lê cây ở dưới độ đẳng mà Gặp nén bò dù cây cây sẽ đi dư cánh khâu phải còn là bị tập bia một ไอมองแล้วไอมองเกี lại, ่ยวไอเกียวแล้วไอมิดออกไรมิ่อะไรนี่พ่ะย่ะเนอู่เขาอเออเจ้านกไันตืวดงเขาดีจริงมากเสด็จมาตึกมาอยู่อาสิองสีองเดินได้อยู่ใกล้ๆเสด็จมานนอไหตีเสยนไปมงเลยขู่เอาไว้ผายเสือไล่ไก่กว่านั้นเขายันคอไปเสด็จคบคอมาอาแล้าเขาเ่าผงสึบเ อะไรทำเห,หนแกมไปบองว่าภายซื้อลลาไก่ก่อนเข้าสั่งสอนเน้นปีดอ่อดวันนี้ห้าโมงสามสิบมานีนนตีจ้าคบกว่าเบิกพยายามหกโมงเจ็ดโมงแปโมงจ้งกงจาก,กว่าจะมนเสียงก็องแต่เสิงมาลังมังสิงให้สิงห้องเขาปั้นนั่นลูกหลานเพาอ,อูเมเพมารูฮะุยกนอันควนบัอไอกจะได้ว่าจุ้มเบิกเบอันเรื่องอันยาว่อั anh à gì còn gì ở cái từ đây hàng cái này đầu tiên bản năng này ờ thì đây là khẩu phải này sim này sám sẵn học sám tập sim này em 1 ship cầu khẩu đừng tiếc giờ còn lại còn lâu này thủ tài còn Sông cổ lấy của thân niên tiền biển này อาสิกองเสียวขึ้นได้นี่ติเรียกว่ามีศีละสมาธิปิงลอกลายได้ไปติอบาริติดีฮู้ส่วนน่ะจอกเมสีป้อพี่น้องบันแทงหลายเป็นไผผู้ขิวเขาเอาเฮี้ยงเซมาติกมายืนนับป้อๆอาสิกองเสียวขึ้นได้ได้เอาตับเพียงงาสิดันสิแลเกียดขี้อีกกําตู้เจ้ากับปลั่งสิงมังอิ๊ดออดกะนั้นเปยก่าคนว่าอําไลเขียนสิหลวงโคป่าผ้าของผู้หญิง5 เสด็ยคุกใส่คูเ่เคิวเขาเมื่อเร้าจอมทนุ่ซึ้อย,ยามลาบ่าเขาข่าปินงกนเมื่อเหลวกันกูวันนี่ใครรวยเขาก็เงื่งนปนเขาไปเนยทางเทียนเสด้หลงไปเลยทางเทียนเสิตึ๊บตบปี๊ดจุ่มตับกองกเมื่อเราเข้าห้าหู้เนี่มันก็ไปวงี้นะอาซีเอาียงงลงผู่เหียมมันเสด้จทำ sang hứng thì, thì, thì việc đáp lại bên đi Con này đều ở trong trường yêu sĩ nắng giày yêu gần bên đó sĩ lâu nay. Quê? Amt hàm mặt đi kê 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 หางยนมันเขาวันวานเดีวัดเจ็บกว่าตั้งล so ังได้งทั้งหลายกว้ตูใจาดไดติดหันสองก้อแอนมจิตกาหนึ่งเปียงเยาก่อสิ่งใดป้าปองปวดขูบสิ่งใดป้าสัรอยอันเขามาปักเศาอยู่ไว้ปีไหนแสงไม่มุงยามลาบว่าเป็นปีเสือว่าปดของห้าปัดหนึ่อาสของเสียวคือจได้ดีอยู่ภายกองเสด็ออกปีปังปีกวดเออนไหนเขาญากินเนเมือไห ยาบริสุดยง่ายกินกว่ายาก็เขาจงดุยัดสุ้มหลงจันไว้จันหรือจ,อจมมอุ่มันอะไรจุ่มืมึกมืนยากันยางปางตึ้งม่ได้วนว่าวิดอพารอดี้เลยครับอ่านเป็นวิดีโอ,อนันขุสตตนดวเอลไ์เฟซบุ๊กตีสีปอสกสาดน้าืิ่ได้กูก็หายาจังยางหานในในวว้าเดกไปแน่เออวันวานดะได้ก็ด้วยกันเป็นดีเย,ย,ยี่ยมฉีดแฉลบง่าย หลงเนะี่ภายอาซีของเสียวขึ้นจิงไตอยู่ดีเสีนไปมือไหลกับมือแดเขาลาว่าเมื่อได้ในหลอดเพ่ไปย่างเพ่ทำเี่อันทบเพ่ได้เป็นหม่องนกเขียวแด้ถี่ยันเอาอีอันอยู่ภายใต้ซึกมันกับสิภายอาเสียขึ้นจิงไตอาสีนเนี่ยเขา หากเฮี่ยนไอดอกเปี้ยนงันนั้นเนี่ยโ้เขียวเขาเลหมดเที่ยงแล้วเจริเขาเลยเสี่ยงแล้วแต่เราข้าวเป็นรับนนอนเออหามงหามงเสืออันว่าเนียมัดครบอันว่าเนีมันราีครบกันป้ปิดาวขาได้ผู้นเมืองเขาเนี่ยเสือเอาห้าเสือเอาควายฮะเสือครบหมามัได้ครบกัขึ้นมันราีครบกันมันเพราะว่าครบกันมันเนี คุ string, water, Eu, aan, ้มม e <te> <ans> so ันหนักมันเดือดเท่าก็บนั่นแหละดง่อยๆสิเคบกับขึ้นนาเมืองเลี้ยงข้าวบากจัดกว่าเส้นี่เมื่อหลังซื้อลายไก่ก่อนเข้าสั่งสอนเนี่ยทำเหมือนเขาเฮาเฮานี่เองสิงห้องสิงไทยเขาปั่นหนังมือเนี่ยปีน้ำเขาดีนะครับหลังเจอจัดวันตุ่งนี้เขียนยินยาจินนั้นคนเยอะกับก่อนในไปดีส่วนดูแสนใบเมืองเดียงใครรับล่ะลีข้อของดีเนียงจ้ะ มันอ่านจ้ามากทีละโดยเขียนเรียนเขียนลายว่าพี่น้องไว้จะอ้างมันจะเป็นข้อเขียวว่าเป็นเจ้าคือหนึ่งสันนิษฐจริงไหกวนเลยเพื่อนเทาไว้หนักเว้ากว่าขับเงินตีนมันเฮ็ดมันการถูกเขียนปอตายเขาสั่งตายเตียนเตรียมตายกวนลงเขาสั่งดินเล่นนินบอกกันว่าพี่น้องเขาหวั่นกันหมดเป็นหงไหนเอางนี้ดูเขาฮะเออปังตึกนาซิกใน่มันเปลี่ยนไปที่ไหน อันนี้ก็มาต้นตักปีน้องปันแหงเอาไหวบ่าอาสีของสีเอาขึ้นี่ได้ปองเป็ดปังตึ๊บเมื่อนสีโป๊ะเอาข้าพเจ้าโน้ตข้อที่สี่ดีบ่าวบลองไใต้หนึ่งใต้อันมาเน่ลายลักก็อเกี่ยบ ลาปู่ลมก็ขียนยะปิญาตอตายะก็เป็นตาเจ้าเก่าไม่มีอะไตเฮาคาแน่หมันหามืนหมดสูงมันเป๊ะหมดสูงในตายก็มาสังเออหมดในเฮาว่าตนหมดสในปิตายนงตัวมาทัง2ตัวมีตาย10มาเชา ไตอันมาเลยให้มันหายงานห่าเหมือนหมดส้มไปอ่ะอันเสียไปเพิ่งใครเราได้เจ้าบอกปีเนี่ยตั้งผู้อันเป็นเจ้าของแผ่นนี้เข็ดตาจืดจั่งหลั่งตาโกนเอาหมดส้มได้หายงานข้าเนี่ยโก้เลี้ยงเขาเลี้ยงเขามั้งกุยก็ตั้งให้ไตอันี่ยมาเลยครับมันเหมือนหมดส้มนะพอว่าไตหายเหมือนหมดส้มบ่เนี่ย chung mực mờ ảnh giàu ảnh câu mừng ảnh lương trên mừng trên này giống mẫn biến yếu quay được hiển đại học ăn đại học hà này nằm trái hấp tự sạt nấm chờ khay lục phương nấm chờ khay tức phụ kiến ảnh vân ảnh khay máng có này mẫn hấp đu đủ đáy để hà lai bài hạ lai sốt,เกิด ba biến มีการมี่ขันกา,านันตุอันเชี่อใจเมื่อเราได้มากก็หมวดสมเลยเอากันว่าป้ากันบินนะเปิดเอาไว้เห็น,หนเนื้อดสมเป็นกระยอดมันก่อนที่บินหมวดสมนั่นแหละเขาพร้อมกันตายก็พร้อม,มาตายตึกก็พร้อมมันตปปึ๊กก็พร้อมมันจา่าเอออันนี้การเปินเป่นเปิงเปิ่นไตหมวดสมเลยตอนนี้มีอยู่ฮะจ่าเดือสายลงฮนะ อานนั้นก็แก่หน่ะก็ลาแล้วอ่านนั้นก็แก่หน่ะภายอ่อนหูบนปายเออมีดอกหูปันแทงไตอ่ันตึ้นอ่ันโตพะว่ายินข่าวยินเงามีเราสุขสัายีสังอีดอดอ่อนบนปลายอ้ก่อนอ่อนหูบนปลายสิเนี่ยมันมีจอกไปแท,ท,ทงลูกก่นอนว่อแสนไปมืม่ว่หก่อนอ่อนหูบนสิเนี่ยตึกผูเขียนออกกว่าเป็นเพศดยาสูงนอันดีฮะ มีฮะได้หมดสุมหลัมันหมดสุมเลยเปิดเอาไปเห้เมื่อสุมไ่ย่อมันยังถูกเปลี่ยนหมดสุมในหัวมันเย็นหยิ่งขึ้นมกองเราไปเจอจาระนมึงตายเป็นตายติดเป็นติดยือเป็นยืดพันเป็นพันเตี้ยมเป็นเตี้ยหลัหายมันหมดสุมหลัวู้จับเจอจับคือขู้จับป่าเจ้าเก่าเปลี่ยนเพิ่มลุกปีเละมาสิเนีเออ หวานด่างเดียวขาดิษฐานยันในรายการในหุ่ข้อที่สี่ไปย้อนฝันออกพี่น้อวันเที่ยงมาไว้ว่าไตพัาคุ์ัดพันเหนมือนหมดสุงเมื่อไร้ย้อนดวงดัหกูก็เอาไว้กระไ้มันสูงครับ